สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เพจตู้เลี้ยงกุ้งตามไอเดียของคุณนะครับ วันนี้ส่งงานสาวสวยนะครับ น้องแกลนนะฮะ จาก อำเภออุทุมพรพิสัยแล้วกันนะครับ เธอสั่งชุด น้ำวนนะครับ1กอง14เลี้ยงนะครับ3ใบพร้อมขาตั้งนะฮะ พร้อมกับระบบน้ำเรียบร้อยนะครับ อย่างที่เห็นนี้นะฮะ ชุดนี้เธอเลือกใช้กระจกสีใสทั้งหมดนะฮะ นะครับเดินท่อนะครับระบบน้ำเรียบร้อยนะฮะ เป็นขนาด 42 คูณ 10 คูณ 10 นะครับ 1กอง 14 เลี้ยงนะฮะ ราคาอยู่ที่ ใบละ 1,400 บาทนะครับ ระบบน้ำนะฮะเรียบร้อยนะครับผม ทั้ง3ชั้นนะครับ ชั้น3ขานะฮะ อ๋อ3ขาได้ไงนะฮะชั้น3ชั้นนะครับ ราคาที่ 1,500 บาทนะครับ ชุดไฟนะครับไฟ LED เป็นระบบไฟ กระแส DC นะครับ ทำไมต้องใช้กระแส DC นะฮะเพื่อป้องกัน ถ้าเราใช้ไฟตรงจากบ้าน 220 โวลต์นะครับ จะมีปัญหาเวลาว่าไฟรั่วซึมเนี่ยอาจจะช็อตตัวกุ้งเราได้นะฮะช็อตคนด้วยนะฮะ ซึ่งไม่ปลอดภัยผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวระบบไฟ DC นี้เป็นฐานหม้อแปลง switching นี้ครับ จะปลอดภัยมากกว่า switching ตัวนี้อยู่ที่600 บาทจ่ายได้3หลอดนะครับส่วนหลอดไฟอยู่ที่เส้นละ250 บาทนะครับพร้อมรางกันน้ำนะฮะ เป็นชนิด สว่างพิเศษนะครับไฟ LED นะฮะ วันนี้ผมนัดเธอ ส่งงานตอนประมาณบ่ายโมงนะครับ คงได้เดินทางไปติดตั้งที่บ้านนะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา สอบถามข้อมูลเรื่องตู้นะฮะขอบคุณที่ สนใจพวกเรานะครับนะฮะก็ยังมีงานที่ผมยังค้างอยู่อีกหลายเจ้า ผมจะทยอยอัปเดตคลิปการส่งงานอย่างนี้เรื่อยๆแล้วกันนะครับส่งให้เรื่อยๆทุกวัน นะครับวันนี้ ก็ยังมีหลายๆตู้ที่ยังค้างอยู่นะฮะ ตู้นี้ก็รอส่งครับ 48 คูณ 12 คูณ 12 นะครับเป็นซิลิโคนดำนะครับ เป็นระบบน้ำวนนะครับแต่เจ้าของบอก ดูเรามาดูน้ำวนตรงนี้นะฮะ เจ้าของบอกอยากได้เสียงเงียบนะฮะ นายช่างใหญ่เรา จัดการ ต่อท่อให้เสียงมันเงียบนะฮะเป็นน้ำวนตรงนี้นะครับแต่ว่าเรา ไม่ต้องการให้มันมีเสียงแล้วก็เขาบอก เขาไม่อยากให้มันมีหยดฟองน้ำอย่างนี้นะฮะหยดฟองอากาศเงี้ย เกาะตามตู้ซึ่งถ้าเป็นตู้พวกนี้จะมีนะฮะลองสังเกตดู เขาก็เลยใส่สายเนี่ยเพื่อให้ ไม่มีหยดน้ำไม่มีละอองน้ำขึ้นมาแตะตามตู้นะครับ ปูเห็นเรียบร้อยนะฮะ แว่วข่าวว่าจะลงโกดนะครับชุดนี้ คอยดูโกดจากค่าย ตู้เลี้ยงกุ้งตามไอเดียของคุณนะครับ
เลยเป็นหลัง
จะมีให้ ได้ดูกันให้ขั้นตาร้อนกันนะครับ กำลังจะลงเดินนะฮะ ใบนี้เป็นของคุณ สตีเวนโรเจอร์นะครับ ตู้เลี้ยงโกดเช่นกันอันนี้ผม ระบบท่อนี่ไม่ใช่นะฮะอันนี้ผมแค่ลองน้ำ ว่ามันจะรั่วซึมหรือเปล่านะครับท่อนี่คือ เอามาใช้ ล้างซิลิโคนเฉยๆนะครับ เพื่อเวลาลูกค้าไปใช้งานจะได้ใช้ได้เลยนะครับเป็นขนาด36คูณ10คูณ10 1กอง5เลี้ยงนะฮะ ดำ3ด้านใส่ด้านหน้านะครับ เป็นหวีขาวนะครับของคุณสตีเว่นนะครับ พร้อมชั้นวางนะครับ ส่วน2ใบนี้รอส่งวันนี้ครับ อันนี้เป็นของ น้องจากชลบุรีนะฮะ เป็นตู้ขนาด30นิ้วกั้น4ช่องซิลิโคนดำใสเช่นกันนะ มี2ใบนะฮะ อันนี้ผมโฟมไว้แพ็คนะครับ นี่ของน้องจาก ชลบุรีนะฮะรอส่งวันนี้นะครับ ครับ อลังการงานส่งนะครับสำหรับวันนี้ นะฮะ
กำลังทำอีก4ใบครับ
มาดูทางนี้อัปเดตทางนี้นะฮะ ทางนี้ก็ เป็นออเดอร์ของคุณ เริ่มทำนะครับ อันนี้จะเป็นของคุณ คนเก็บขยะนะฮะเริ่มทำนะครับ ทำเป็นบางส่วนแล้วนะครับอันนี้คือต่อเติมส่วนที่เหลือนะครับ เอาขอบคุณมากแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม